นี่บริเวณทองทั้งหมด สวยงาม
ห้าข้างบนหกตรงกลาง
นี่ห้าใช่ไหมครับห้ารุ่นห้านะหกร้อย
กลางหก
นี่รุ่นหก รุ่นหกแปดร้อย นี่ ด้านล่างเป็นรุ่นเจ็ดนะรุ่นเจ็ดสี่ร้อย รุ่นสี่รุ่นสี่ทุกคนนี่ ห้าพันนะครับ พร้อมเลี่ยมเลย นี้หนึ่งหมื่นบาท สวัสดีครับทุกคนนี่เราอยู่กันที่ ลานจอดรถนะวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัตถุมงคลนะของ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญกัน นะครับนี่ ก็ที่จอดรถกว้างขวางนะครับก็สามารถจอดได้เยอะเลยนะใครที่นำรถส่วนตัวมาก็ สามารถมาจอดได้ที่นะครับลานจอดรถของทางวัดนี่นะคนเยอะเลยนะครับผมนะเป็นอีกวัดหนึ่งที่ชาวต่างชาติให้ความ ยอมรับและให้ความนิยมนะครับสำหรับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับคนจีนนะคนต่างประเทศเยอะมากสำหรับวัดนี้นะ บอกได้เลยนะครับ นี่เราถึงกันแล้วนะวัดปากน้ำ แขวงปากคลอง ภาษีเจริญ อืมเราเดินไปตามทางนี้เลยนะนะครับเมื่อวัน ศุกร์หรือวันเสาร์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะก็มีเกจินะดังรูปนึงมานะครับผมนะทุกคนนะหลายๆคนก็คงทราบนะครับนะว่าเป็น เกจิรูปไหนนะครับนะก็มาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนี่เลย นะครับ นี่โอ้ นี่ไง ต่างชาติเยอะเลยนะครับ นี่นะ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับนะ ก็เมื่อ นะเสาร์อาทิตย์หรือว่าไอ้วันศุกร์นะจะน่าจะประมาณวันศุกร์ นะครับนะก็มีหลวงปู่มหาศิลานะครับนะได้มาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับนะโอ้คนเยอะมากเลยนะนะครับนี่ก็นี่บรรยากาศ ที่วัด นะ เนี่ยนะครับดู นะคนหลั่งไหลเข้ามาเยอะเลย ต่างชาติทั้งนั้นเลยทุกคน นะครับ นะเป็นอีกวัดหนึ่งที่ต่างชาติเยอะมากนะครับนะวัตถุมงคลก็ นะพระผงของขวัญนะวันนี้เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับว่าจะมี รุ่นไหนบ้างนะให้เราได้เช่าบูชากันณตอนนี้นะครับ นี่เราเข้ามาบริเวณด้านในกันแล้ว นะครับ แล้วก็บรรยากาศ ก็พระองค์ใหญ่นะน่าจะเสร็จแล้ว นะผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ นะมาโอ้เมื่อปีที่แล้วได้นะครับ นะครับก็เพิ่งมาครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะพามาให้ ทุกท่านนะช่องเลาะไปทัวร์ได้รับชมกัน นี่เลยถึงกันแล้ว นี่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 นะเดี๋ยวเข้าด้านนี้กัน นี่นะครับนี่วางรองเท้าตรงนี้เลย นี่เข้าด้านในนี้ นะครับเดี๋ยวไป กราบหลวงพ่อสดนะไปชมวัตถุมงคลกัน ทุกคน
โยมวีระโยมประนอมและอีกหลายคนนะ อดีตการร้อนนะ โยม ประนอมสุรสุรกร
จะนั่งอยู่ตรงนี้ไหมหรือว่าจะไปข้างใน นี่นะครับถึงกันแล้วนะ บริเวณด้านในนะครับนี่ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ อีกจุดหนึ่งด้วยนะแต่วันนี้เราพามาชมวัตถุมงคลกันก่อน นะครับ นี่นะมีดอกไม้ธูปเทียน บูชา นะครับ อันนี้อะไรอะเทียนเหรอ นี่หลวงพ่อสด ทุกคน เป็นรูปเหมือนนะครับ นี่นะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ ภาษีเจริญ ก็สรีระสังขารของท่านก็ยังมีให้ กราบไหว้นะอยู่ด้านบนนู้นนะครับนะ นี่นะหลวงพ่อสด ก็ถวายสังฆทานได้ เดี๋ยวไปถ่ายวัตถุมงคลด้านในนะ นี่ก็เป็นช้างนะครับ นี่หลวงพ่อสดเป็นรูปเหมือน จุดบูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านนี้ทุกคน นี่นะครับนี่ขึ้นขึ้นไปอ่ากราบสักการะ นะครับ อ่าสรีระสังขารของหลวงพ่อสดได้ด้านบนนี้นะ ขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ นี่จุดบูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านนี้ นะครับนี่ด้านนี้นะนี่ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมวัตถุมงคลกันนะ พระผงของขวัญนะครับทุกคน นี่นะครับก็เป็นรุ่นเจ็ดนะรุ่นเจ็ด นี่รุ่นเจ็ด สองร้อย นะครับถ้าเลี่ยมแล้วก็สี่ร้อยนะ รุ่นเจ็ดกล่องสีชมพูถ้าเป็นกล่องแดงแบบนี้รุ่นหก ห้าร้อยนะครับนะ รุ่นหกห้าร้อยถ้าเลี่ยมแล้วพร้อมเลี่ยมนะแปดร้อยนะครับ เป็นน่าจะเป็นทองไมคอนนะครับทุกคนนะ ไม่น่าจะใช่ทองแท้นะครับนี่ก็เป็นรุ่นห้านะรุ่นห้าหกร้อยนะครับ รุ่นห้าหกร้อย นี่ก็เป็นรุ่นรุ่นห้าเหมือนกันนะ แล้วก็รุ่นเก้าห้าร้อย อืม อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนี่ นี่พระผงของขวัญ อ่าเดี๋ยวไปดูด้านในกัน ดูด้านในกันมีรุ่นไหนบ้าง อันนี้เหรียญลงยา พระพุทธธรรมกาย สองร้อยห้าสิบ นี่น้ำเต้า สองร้อย ครับ นี่นะครับ อืมอันนี้เป็นรูป หล่อทองเหลือง พันห้ารมดำ รูปเคลือบหกสิบบาท
ไปไปล่อไอ้ที่บ้าน พอลงรถปั๊บแล้วโอ้โหมันวิ่ง
เนี่ยรูปบาทละสิบบาทนะครับ
นะ
นะ
นะ มันหลอกมัน
รูปบาทละสิบบาท
อืม
นี่เป็นรูปสามสิบบาทนะรุ่นหนึ่ง เป็นรูปนะครับ ล็อกเก็ตร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เป็นล็อกเก็ต ขนาดกลางขนาดเล็ก พวงละร้อย อันนี้ก็เป็นเข็มกลัด เข็มกลัดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็น้ำเต้า ลูกละร้อยยี่สิบ น้ำเต้าลูกละเก้าสิบ อันนี้ก็เหรียญละสามสิบนะเหรียญละสามสิบบาทสี่สิบบาท นะครับนี่ชุบทองสี่สิบบาท ล็อกเก็ตนะ ล็อกเก็ต สองร้อยบาท สองร้อยนะครับ อืม
ผู้เพิ่มอยู่ตรงนี้
อาจารย์พระผงของขวัญรุ่นเก่าๆมีไหม อ๋อ
ห้าหกเจ็ด
อ๋อห้าหกเจ็ดนะ ห้า
ห้าข้างบนหกตรงกลาง
นี่ห้าใช่ไหมห้ารุ่นห้านะหกร้อย
ตรงกลางหก
อ๋อพี่การนี่ทำบุญหกร้อยนี่ได้เลย
ใช่
อ๋อครับ
นี่รุ่นหก รุ่นหกแปดร้อย นี่ ด้านล่างเป็นรุ่นเจ็ดนะรุ่นเจ็ดสี่ร้อย นี่นะครับที่วัดยังมีอยู่นะ นี่ มาบูชาได้ลึกกว่านี้ไม่มีแล้วใช่ไหม อ๋อ
สี่
อ๋อรุ่นสี่ นี่นี่นี่ นี่นะครับ รุ่นสี่นะ นี่รุ่นสี่รุ่นสี่ทุกคนนี่ ห้าพันนะครับ พร้อมเลี่ยมเลย นี้หนึ่งหมื่นบาท พระผงของขวัญ นี่ แล้วก็ห้าพันบาท
อืม
นี่นะครับ พร้อมเรียบ
โอนไปแล้วนะครับ
นี่ก็เป็น เอ่อ พระคะแนน พระคะแนนพระไตรปิฎก องค์ละร้อยองค์ละร้อย ตั้งหน้ารถนี่ก็ร้อยหนึ่ง นี่ตั้งหน้ารถร้อยหนึ่ง นี่ครับนี่ห้อยหน้ารถเลย หนึ่งร้อยบาท
ไม่ได้เจคะแนนถามใหญ่ๆมันเยอะอยากจะออก แต่อย่าเอาอะไรดีต่อ
เอ่อก็นาคาแล้วก็วงเล็บเป็นยัง
ไม่ได้เอา
ชุดไหนก็เก็บชุดไหน
ก็มาชมกันได้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปกราบหลวงพ่อสดด้านบนกันนะ นี่นะครับด้านบนนี้นะ ก็ใครที่ผ่านไปผ่านมามาเที่ยววัดนะภาษีเจริญนะปากน้ำนะครับ ก็มากราบหลวงปู่กันได้นะด้านบนนี้ ก็เดี๋ยวหลังจาก กราบหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเราจะพาไป ดูพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็พระองค์ใหญ่นะครับ นี่
นะครับเข้าพรรษาวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
คนเยอะเลยทุกคน นะครับ
ที่จะถึงข้างหน้านี้นะ
นี่บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้ตรงนี้
เกือบสองเดือนแล้วนะ เกือบสองเดือนหลังจากวิสาขะไปแล้วสองเดือนก็เข้าพรรษา หลังจากเข้าพรรษาก็
พระองค์ใหญ่จะอยู่ ด้านนี้เดี๋ยวพาไปดู นะครับเสร็จแล้วสวยมากทุกคน
มีงานอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะ
สวยมาก ผมไม่ได้มานานเลยนะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาก็
พระภิกษุสามเณรนั่งที่เรียบร้อยแล้ว
ทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกัน นะครับ
ขอเชิญญาติโยมทุกคนทุกท่าน ตั้งใจถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยอาตมาจะว่านำและโยมว่าตามนะ
นี่ ร่มรื่นมากทุกคนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะวัดนะครับ
นะโมตัสสะ
นะ
ภะคะวะโต
เป็นอีกวัดหนึ่งที่ น่ามานะทุกคนนะ
อะระหะโต สัมมา
ก็ใครที่สะสมพระผงของขวัญนะครับมีให้บูชาแล้ว
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะทั้งรุ่นเก่านะ
ภะคะวะโต
ก็รุ่นสี่
อะระหะโต
รุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหกนะ
สัมมา
รุ่นเจ็ดนะครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัส
มีแต่คนมาถ่ายอะทุกคน
สะตานิ
<laughs> นะครับ
สัพปริวาราน
มาชมความสวยิ เนาะของ
ปฏิคันหาต
พระพุทธรูปนะ
ุ
นะครับ
อัมหาตัง
องค์ใหญ่มากทุกคน
ทีฆรตัง
นี่นะครับโอ้โห
หิตายะ
สูงเสียดฟ้า
สุขายะ
นะครับหล่อได้สวยมากสวยมากทุกคน
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
นะยอมรับเลยว่าสวยมาก
ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
นะเดินมาด้านในนี้
ซึ่งภัตตาหาร
เดินเลาะมาเรื่อยๆ
พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์
นี่นะครับถึงกันแล้ว
ขอพระภิกษุสงฆ์
นี่
จงรับ
นะ
ซึ่งภัตตาหาร
นี่พิพิธภัณฑ์อยู่ด้านนี้
พร้อมทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
แล้วมี ต่างชาติใส่ชุดไทยมาด้วย
และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ช่วยกันทุกท่านประเคนพระนะ
นี่นะ ดูมุมกว้างโอ้โหสวย
ช่วยกันประเคนพระทุกคนทุกท่านเลย
สวยงามมาก
เชิญทุกท่านเลยเชิญทุกท่านประเคนพระ
นี่นะ สวยมากสวยมากทุกคนนะครับสาธุ นะไปเดี๋ยวไปดูพิพิธภัณฑ์ด้านบนกัน นะ นี่นะสวยมากเลยทุกคน พระพุทธธรรมกาย เทพมงคล ในพิพิธภัณฑ์สวยกว่านี้ทุกคนนะนะ อันนี้อันนี้สวยแล้วอยู่ดูข้างในสวย สวยเหมือนกันหมดนะนะครับนี่ในพิพิธภัณฑ์ นะด้านในนี้นะครับนะนี่ เดี๋ยวขึ้นไป ด้านบนกันนะครับพาไปดู นะครับ โอ้ยวิจิตรตะการตาเหลือเกิน ถอดรองเท้าด้วยทุกคนนะ นี่ไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกัน ถอดรองเท้าด้วยนะครับทุกคนนะ ถอดรองเท้าด้านล่าง นี่ขึ้นมากันแล้ว นี่พระผงของขวัญ รุ่นสี่นะครับ รุ่นสี่ปีหนึ่งห้า เป็นวัตถุมงคลนะเหรียญกันภัยด้านบนนะรุ่นแรก มีจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ อันนี้รุ่นสาม ด้านบนเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกันนะครับ นี่มีอยู่ประมาณ สี่ห้าชั้นด้วยกันนะทุกคนนะมีหลายชั้นเลย นะครับขึ้นมาชมกันได้บริเวณด้านบนนะวิวสวย นี่ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้ว นี่ด้านบนสุด โอ้ยสวยมากทุกคนอันนี้ ที่แนะนำเลยนะครับ ที่เราพามาแนะนำกันนะ เดี๋ยวดูวิวด้านนอกกันก่อน นี่ องค์ใหญ่มากด้านล่าง โอ้ นี่มาดูด้านในกัน นี่นะ สวยๆนี่นะครับ
本物は中中は立派に入れました。中に一番上は
นี่บริเวณโถงด้านบน สวยงาม มารับชมมันเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับวัดปากน้ำภาษีเจริญนะ สำหรับวันนี้ปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับผมทุกคนนะสวัสดีครับ